เอมมูร่าเซซามีนทั้ง สาม สูตรแตกต่างกันอย่างไรและสุขภาพด้านนี้มาแนะนำแบบเข้าใจง่ายๆสั้นๆนะคะนะคะเอมมูร่าโอสูตรต้นตำรับกระปุกสีเขียวนะสูตรนี้มีส่วนผสมของงาดำสกัดไขมันน้อยรำข้าวสีนิลและข้าวหอมมะลิชนิดพิเศษเป็นสูตรพื้นฐานที่เหมาะกับการดูแลสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัวนะรู้สึกว่ามีอาการปวดข้อปวดเข่ารู้สึกว่ามีอาการต่างๆข้างเคียงจากโรคที่กำลังเป็นอยู่สามารถทานเซซามินสูตรนี้เพื่อเสริมการดูแลสุขภาพนะสูตรนี้คือ เอมมูร่า เอ็กซ์ นะคะเพิ่มเซซามินขึ้น ยี่สิบ เท่านะคะจากสูตร เอมมูร่า โอ ในหนึ่งแคปซูลนะคะจะประกอบด้วยสารเซซามิน ยี่สิบ มิลลิกรัมนะคะผงงาดำสกัดไขมันน้อยรำข้าวสีนิลและผงข้าวหอมมะลิสกัดชนิดพิเศษนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าสารเซซามินที่เพิ่มขึ้นนะคะก็จะเป็นการดูแลสุขภาพที่พิเศษขึ้นพรีเมียมขึ้นนะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลฟื้นฟูสุขภาพอย่างเร่งด่วนและเร่งรัดนะคะใครก็ตามที่มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังนะคะมีอาการเจ็บปวดที่เรื้อรังนะคะแนะนำทานสูตรนี้ได้เลยค่ะเพราะมีผลงานวิจัยแล้วว่าเซซามินนะคะเป็นสารสกัดที่สามารถช่วยลดนะคะการอักเสบบรรเทาการอักเสบได้ถึงระดับเซลล์เลยนะคะดังนั้นโรคที่เกิดในร่างกายเราส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นโรคที่มีการอักเสบในอวัยวะต่างๆนั่นเองเมื่อทานเซซามินสูตรเข้มข้นนะคะก็จะช่วยบรรเทาได้นั่นเองค่ะอันนี้สูตรใหม่นะคะเรียกว่า เอมมูร่า ไนน์ทีน สูตรนี้นะคะมีเซซามิน สิบ เท่าจากสูตรดั้งเดิมหรือสูตร โอ นะคะนอกจากมีเซซามินแล้วนะคะก็มีความพิเศษเพิ่มเติมคือเพิ่มสารสกัด อี จี ซี จี นะคะเป็นสารสกัดจากชาเขียวซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากค่ะและเมื่อมาผสานนะคะเข้ากับสารสกัดเซซามินส่งผลให้สารสกัดเซซามินสามารถดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะใครก็ตามที่กำลังนะคะกังวลในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับไวรัสเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะระบบภูมิร่างกายแนะนำทานตัวนี้เพื่อป้องกันได้หรือใครก็ตามนะคะที่ประสบปัญหาลองโควิดนะคะร่างกายกลับมายังไม่เป็นเหมือนเดิมระบบการหายใจหรือระบบร่างกายรู้สึกว่าไม่เหมือนสามารถทานสูตรนี้เพื่อฟื้นฟูเพื่อบำรุงเป็นการเสริมการดูแลสุขภาพนะคะในเรื่องของระบบภูมิร่างกายด้วยนะคะเอมมูร่าสูตรนี้นะคะมีดีมากกว่าเซซามินเพราะว่าคือนวัตกรรมสูตรอาหารจากงานวิจัยนะที่มีผลงานวิจัยรองรับทุกตัวเลยนะถึงแม้ว่าสารสกัดเซซามินจะมีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าว่าเอมมูร่านะคะคือนวัตกรรมในการรวมสารสกัดที่มีพฤกษเคมีที่สามารถเสริมฤทธิ์กันในการดูแลสุขภาพค่ะเป็นนวัตกรรมสูตรอาหารเสริมเพื่อการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ